ครับ FC ครับคันนี้ครับเป็น Toyota Revo นะครับรถ Revo นะครับอาการของคันนี้คืออะไรเนาะต้องถามเจ้าของรถอ้าวบอกหน่อย
คืออาการมันคลัตช์แข็ง
ก่อนหน้านี้คือคลัตช์แข็ง
คลัตช์แข็งครับ
โอเค
แล้วก็ไปหาช่างแถวบ้านไปใส่ ตัวช่วยคลัตช์นิ่ม
ใส่คลัตช์เนี่ยมากี่ปี
ประมาณ2 ปี
ใส่2 ปีแล้ววิ่งได้กี่ปีครับ
ตอนนี้รถมัน6 ปี
รถ6 ปี2 ปีก็แสดงว่าใส่คลัตช์เนี่ยมา5 ปีแล้ว
ไม่ใส่ได้2 ปี
อ๋อใส่คลัตช์ได้2 ปี
ใช่
แล้วพอมาวันนี้ก็ มาเปลี่ยนผ้าคลัตช์
ครับผม
ถามว่า แสดงว่าซื้อรถป้ายแดงมาวิ่งธรรมดาคือ3 ปี
3หรือ4 3
3 ปีแล้วมาใส่คลัตช์นิ่ม
2
โอเค ทีนี้ FC ครับรู้ไหมว่า ทำไมคลัตช์ถึงแข็ง ทำไมซื้อรถป้ายแดงมาปีแรกถึงนิ่ม ปี2ถึงนิ่มปี3ถึงนิ่ม แล้วอยู่ๆถึงแข็งมารู้ไหมเพราะอะไร
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมเพราะอะไรครับ ทำไมถึงไม่รู้เป็นคนขับรถเอง เป็นเจ้าของรถต้องรู้ดิว่ามันแข็งเพราะอะไรคลัตช์อ่ะ คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟัง รถวีโก้รถดีแม็กรถทุกรุ่นที่ FC ใช้นี่แหละนะซื้อมาป้ายแดงคลัตช์นิ่มทุกคัน เราวิ่งประมาณ 20,000 โลแรก เสร็จฝุ่นของผ้าคลัตช์มันมาเกาะที่หวี พอวิ่งอีกสัก 50,000 โล 70,000 โลก็เริ่มเกาะที่หวีมากขึ้นจากนั้นทำให้หวีคลัตช์มันแข็งตัว พอมันไปค้ำอยู่แล้วหวีจะกดไม่ค่อยลงรู้สึกว่าหวีแข็ง จริงๆแล้วอาการนี้คือการเตือนให้เราเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่ แต่พวกเราไม่รู้ก็เลยไปใส่คลัตช์นิ่ม ใส่คลัตช์นิ่มคือในเมื่อหวีมันแข็งพอใส่คลัตช์นิ่มมันก็เลยทำให้รถมันนิ่มขึ้น จากนั้นผ้าคลัตช์ก็เลยหมดมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอผ้าคลัตช์หมดปุ๊บ อาการของผ้าคลัตช์หมดมันจะเป็นแบบที่เจ้าขับมาเมื่อเช้านี้เอาบอกหน่อยเมื่อเช้าที่ขับมาเป็นไงบ้าง
ขึ้นเนินแทบไม่ไหวเลยอู้อู้อย่างเดียวเลย
ขึ้นสะพานแขวนเหรอ
ขึ้นสะพานเนี่ย
สะพานใกล้ๆเนี่ย
ครับผม
โอ้โหนี่ไม่ใช่สะพานสูงสักหน่อย
แย่มากเลย
รถบรรทุกหนักไหม
ไม่หนักไม่มีอะไรเลยทุกเมียมาคนเดียว
โอ้บรรทุกเมียมาคนเดียวแต่ขึ้นสะพานไม่ไหว
ครับผม ขึ้นสะพานมา
แสดงว่าเมียหนัก <laughs> คืออย่างนี้ อาการคลัตช์ลื่นนะครับมันจะคล้ายๆกับว่า เราเข้าเกียร์1เกียร์2เนี่ยเวลาวิ่งเหยียบคันเร่งมันไปแต่รอบเครื่อง แล้วรถมันไม่วิ่งนั่นคืออาการคลัตช์ลื่น แนะนำอย่าไปฝืน ถ้าเราฝืนบ่อยๆฝืนนานๆนะครับพวก เหล็กที่มันยึดกับผ้าคลัตช์อ่ะ มันจะไปกินไฟวินเสีย ถ้าไฟวินเสียเปลี่ยนใหม่ก็ราคาเกือบหมื่นนะครับแพงมาก คือมันจะทำให้เสียหายเยอะแต่ตอนนี้อาการมันแค่เริ่มต้นแต่เราที่เก่งนะพอรู้ปุ๊บรีบมาซ่อมเลย แต่ถ้าบางคนรู้ก็คือไม่รู้อ่ะก็ใช้อย่างเดียวใช้จนมันพังคาตีนแล้วก็ลากมาเข้าอู่การที่พังหนักๆแล้วลากเข้ามาซ่อมมันเสียเยอะนะ แต่พอมีอาการปุ๊บเรามาแก้ไขเลยมันก็เสียไม่เยอะ นะแล้วก็ทีนี้พอเราเปลี่ยนคลัตช์เสร็จปุ๊บใส่ผ้าคลัตช์เสร็จปุ๊บคลัตช์นิ่มที่คุณใส่มา นะครับ ถ้าเราเอาออกมันก็จะเป็น standard เหมือนเราซื้อรถป้ายแดง แต่ถ้าเราไม่เอาออกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งมีบางคนบอกว่าช่างจัน ไม่ต้องออกนะผมเสียดาย ชุดคลัตช์เนี่ยผมซื้อมาตั้ง 1,500 เอาออกเสียดายของ ผมตั้งใจซื้อมาใส่เอาออกทำไม
แต่ตอนนี้ผมอยากเอาออก
ทำไมถึงอยากเอาออก
มันนิ่มเกิน
มันนิ่มเกิน
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวให้พี่ยังลองเหยียบดูก่อนเป็นนิ่มเกินไหม
ใส่ก็นิ่มมา
มันนิ่มเกินไป
นิ่มเกิน
ที่มันนิ่มเกินไปเนื่องจากว่า ผ้าคลัตช์ใหม่วีคลัตช์ใหม่มันนุ่มแต่ไม่ได้นิ่มนะมันนุ่ม มันเข้าเกียร์ง่ายปล่อยง่ายคือมันนุ่มแต่พอเรามีคลัตช์นิ่มที่เราซื้อมา
ครับผม
เอาออกมันก็จะเป็น standard ทีนี้ถามหน่อยว่าตั้งใจซื้อมาใส่แล้วเอาออกทำไม เสียดายไหมซื้อมาใส่แล้วเอาออก นี่ฐานนี้เสียดายเห็นไหม
ผมไม่เสียดายผมคนขับ
ตอนที่ซื้อมาก็คือพ่อค้ามันแข็ง
ครับผม
นะครับ
ตอนนั้นครับมันแข็ง
พอใส่แล้วมันนิ่ม
ครับ
แต่วันนี้เขาอยากจะเอาอย่างนี้เจ้าของรถคนนี้ให้เอาออกหรือให้เอาใส่เหมือนเดิม
เอาออก
ทำไมต้องอยากให้เอาออก
ก็ตามใจคนขับเขาค่ะ
เอา
ส่วนมากเขาจะใช้
ซื้อมาตั้งแพงนะตัวช่วยคลัตช์นิ่มเนี่ยของดีๆซื้อมาใส่ถอดออกทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
งงกันแล้วงงกันแล้ว โอเคตามนั้นแหละก็คือ ต้องให้ลองขับดูด้วยกันดูว่ามันโอเคไหมคือตอนนี้ถามว่ามันนุ่มไหมมันนุ่มมันนุ่มจนนิ่มอ่ะ มันใช่ว่านุ่มธรรมดาเพราะว่ามันมีคลัตช์นิ่มเข้ามาช่วยคลัตช์นิ่มคือตัวต่อสากคลัตช์ให้มันยาวขึ้นนะครับแล้วก็สากคลัตช์ตัวนี้มันมีข้อดีจุดหนึ่งนะ จุดหนึ่งคือว่าพอมันสากยาวปุ๊บมันทำให้แม่ปั๊มคลัตช์ทำงานเบาลงแล้วก็ตัวนี้ทำงานน้อยลงดูนี่ดูนี่มาดูนี่ ดูนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าเราใส่คลัตช์นิ่มตัวนี้มันจะทนเพราะว่าเราเหยียบเบาๆมันก็ทำงานแล้ว เพราะว่าข้างล่างมันไม่แข็ง แต่ทีนี้สมมติว่าถ้าข้างล่างมันแข็งปุ๊บตัวนี้ทำงานหนักพอทำงานหนักปุ๊บเหยียบคลัตช์ บ่อยๆปุ๊บตัวนี้มันก็จะพัง นี่คือข้อดีและข้อเสียทุกอย่างมีทั้งดีและเสีย แต่ถ้าเกิดว่ามันพังเราเปลี่ยนใหม่ก็ได้ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้รถเดิมๆตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์บนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนปั๊มคลัตช์ล่างก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคันนี้ที่ผมเปลี่ยนให้คือผ้าคลัตช์วีคลัตช์เพิ่มเติมมาก็คือคลัตช์นิ่ม อ่ะลองเหยียบดูก่อนพี่ยังลองเหยียบดูก่อนไป ลองดูไปลองดูอันนี้เขาเหยียบมาแล้วไปลองเหยียบเฉย ไปลองดูความรู้สึกดิว่าเป็นไงยังไงบ้าง